ขอบคุณหลายพี่ตุ๊กพี่สุภชัยแกทำคลิปนั้นมันเด้งขึ้นมา ผมภาษาอังกฤษกำลังฝากติดตามด้วยนะครับคุณภาษาอังกฤษครับผม
ฝากเจ๊งอด้วยนะคะ
ฝาก
Thank you
กมลรัตน์ด้วยนะคะ
กบลรักเขาจะรู้ไหมคะ ไอ้ยายบน
เป็นไงแบบนี้
นั่งกินข้าวอยู่นี่แหละ
บรรยากาศ ขอบคุณกันน้องไอ
ญาติ จากนี้คนรู้ใจนั่งข้างๆเนี่ย
อุ้ยผักดอก
อาเว่าดูของฟังดูกัน
ผักที่สุด
ชอบขึ้นไปใส่คุณมาชวนเรามา
หรือบ่ได้เข้าบ้านเลย
ขอทิปขายของ ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยนะ ไปเอาลอตเตอรี่แล้วก็มาเลย
เข้าเรื่องอะไรมาจ้าไม่ได้สั่งแม่ลูกแม่ปวดหัว
เอาฉันทำอะไรกับช่องฉันเนี่ยทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้น <laughs> คอมเมนต์ก็ไม่ได้แหม
ตามกัน
ไปรอบสอง ค่ะ
ป้า ตาได้หลายแท้
ไอ้สัตว์เป็นบนวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเสียขอน้ำสองสาวอย่างไตายคนละ
โอเคจัดไป
หน้าตา สองคนที่แปดสิบเราตาเลย
แมน โอ้ยอยากได้เอ อยากได้คอนเทนต์เอสไปเดอร์แมนอยู่สี่แยกไฟแดงยังให้ทิปเขาตั้งยี่สิบ <laughs>
ได้บ่ได้บ่
เอาวะ
ย่าง
ได้ เก็บช็อตเก็บช็อตยังไม่ได้ไปช็อตเลย
ว่าสิท้ายท้ายประทัน ตอนนี้ในตาตาตาไปเจอไปฟังไปเอาตามา
เอาประธาน ประธานทำไมของง้อมันคอมเมนต์ไอ้ไลน์ไม่ได้นั่นไม่ได้เหรอ
ตาบริการดีมากครับผมแซ่บเลย
โอ้ย
เอา
เป็นไงเหรอ
อุ้ย ป๊าด
เมื่อกี้ขึ้นสี่สิบกว่า
อือ
นี่ลงแล้วเนี่ย
อือ
แอน
ใส่เอาเจ้าพูดเป็นจังซี่ได้นี่แบบ
อันนี้ก็เหมือนกันทำไม่ได้ มันเป็นเพราะอะไรเนี่ย ทำอะไรพลาดไป ทำอะไรผิดพลาดไปหรือเหรอ
เจ้าขึ้นนี่นี่ปกติจิมีโอ้ยโฟนเนาะบ่รู้จัก
บอลซัมซุงก็เนี่ย
ติ
แมน โทรศัพท์งอไม่เคยงองแงเนี่ยวันนี้ก็คืององแงแท้ มาเด้อมาเด้อจ้ามาเด้อ คอมเมนต์ไม่ได้ก็จะอยู่แบบคอมเมนต์ไม่ได้เนี่ยแหละ <laughs> คอมเมนต์ไม่ได้ก็ยังจะอยู่แบบคอมเมนต์ไม่ได้
แล้วอันนั้นนี่มันบ่ขึ้น
บอบอได้เหมือนกัน เนี่ย
บ่ได้ทักทายผู้ใดเลยติเออ เฮ็ดจั่งใดวะจั่งสิขึ้นแล้วกดตัวนี้ขึ้น
ก็โบกไปแล้วก็ยังไม่ขึ้น แมน
ปัดแล้วก็จะขึ้น
แมน แล้วปัดขึ้นไปแล้วก็ไม่ขึ้นอย่างนี้
อยากแค่
เหลือแค่นี้จ้าพะนะเหลือแต่ก้างอะติไอ้มน โอ้ยแย่เลย นี่ลงมาเลย
โอ้บักกอกสับจากบ้านเนาะ
ไอ้ดูดูดูมาได้มาดู
ใส่กระปุกหันมัน
เขาหลงสารหลวงประธาน โอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขนาดไม่มีเสียง เสียงก็คอมเมนต์อะไรก็มาได้เหลือตัวลูกนกลูกกาลูกหมูลูกหมา
เรียกว่าพวกของช่องไรอ่ะ
โอ้ย ชอบมันเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ใส่คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะแต่คอมเมนต์ไม่ขึ้นนะคะคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลย
นะ
โอ้ยบริการทอดน้ำล้างมือยิบพอมี
บ่แม่นมันมัน
เนาะสู
มันจับบ่ได้เป็นบ่เนี่ย
เอา
ยายมนจะลงน้ำนะจะอยากทำบอกเขาจะถ่ายให้ซูมแบบสุดๆเลย คือลงมาได้คะ
ครับตอนแรกครับตอนแรกครับ
เอ วันนี้โทรศัพท์เราเป็นอะไรทำไมงองแง
ไอ้ ลูกแม่ล็อกเสียบ กูบ้านฉันว่ะ
น้องเรามีถูกต้องครับตอนนี้
อ่า
คุณตาบริการดีมากผมว่ายางขาดจบประปาที่ทำ บริการได้นะแต่แค่ก็ ตามต้องวางไปอะไรตา